กู้คืนบัญชี Gmail แบบด่วนๆ ไม่ต้องจำรหัสเก่าอีกต่อไป แจกรหัสวิเศษ เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ทันที ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่การตั้งค่าเพื่อไปสร้างรหัสวิเศษกัน แล้วไปที่ลายนิ้วมือข้อมูลใบหน้า หรือการล็อกหน้าจอไปที่ แล้วให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ครับว่าเราเปิดหรือยัง ถ้าของใครปิดแบบนี้ กดเข้าไปเลย แล้วกดสร้างรหัสพิน กดรับทราบ ใส่รหัสที่เรารู้ลงไปได้เลย เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้วกดดำเนินการต่อ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกับเมื่อกี้นี้ แล้วกดตกลง เขาจะให้เราสร้างลายนิ้วมือ กดเพิ่มเลย แล้วเราเอานิ้วมือของเราเนี่ย นิ้วไหนก็ได้ แตะที่ตรงสวิตช์ด้านข้าง อย่ากดนะ แตะเฉยๆพอ แตะไปเรื่อย แตะจนกว่าลายนิ้วมือมันจะครบ แตะไปเรื่อยๆ แตะให้มันรอบอะท่านผู้ชม แตะแตะแตะตามเขาเลยครับ เอียงซ้าย เอียงขวา เอียงหน้า เอียงหลัง ให้ลายนิ้วมือมันรอบด้าน แบบนี้แล้วกดเสร็จสิ้น แล้วมาโยกสวิตช์รหัสผ่านความเป็นส่วนตัว หลังจากนี้ปัดหน้านี้ออกเราจะใช้รหัสนี้ไปกู้คืนกัน ไป ไปที่แอป Gmail แตะไปรูปโปรไฟล์มุมขวาบนสุด ไปที่จัดการบัญชี Google แล้วไปที่รหัสผ่าน จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราไม่รู้รหัสวิเศษตัวนี้ หรือรหัสไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก็คือรหัสที่คุณหนึ่งพาไปทำเมื่อกี้เนี่ยครับ ถ้าเราไม่รู้นะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เราจะต้องใช้รหัสเก่าในการกู้คืน ดังนั้นไม่เอา ทำตามที่คุณหนึ่งแนะนำอย่างเดียวพอ เข้าไปใหม่ รหัสผ่าน เอารหัสที่คุณหนึ่งพาพวกเราไปสร้าง คือรหัสพิน กดตรงนี้ได้เลย แต่คุณหนึ่งมีวิธีที่ง่ายกว่าคือนิ้วมือของเรา แตะเข้าไป ขึ้นเครื่องหมายถูก เราจะเข้าไปในหน้าของการเปลี่ยน เห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลย โดยที่รหัสผ่านตัวเก่าเราลืมไปแล้ว เราไม่ต้องใช้รหัสเก่า เราสร้างใหม่ได้เลย ใส่รหัสใหม่ตัวบนกับตัวล่างให้เหมือนกัน แล้วกดเปลี่ยนรหัสผ่าน แค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่โดยที่ไม่ต้องจำรหัสผ่านเก่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ของหนูด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ส่วนใครอยากได้โทรศัพท์มือถือที่สามารถปลดล็อกหน้าจอด้วยนิ้วมือ ปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้า ปลดล็อกหน้าจอด้วยรหัสต่างๆ แบบนี้ได้ กดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างนะครับ ตัวนี้เป็นโทรศัพท์มือถือที่เน้นถ่ายรูปสวย ราคาเบาสบายกระเป๋า ถ้าซื้อข้างนอก โอ้โห แพงกว่าในนี้เยอะเลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าซื้อในนี้ถูกกว่าเยอะเลยนะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล หน้าจอขนาดใหญ่มองแล้วสบายตา หกจุดเก้า นิ้ว แบตเตอรี่มีความจุ หกพัน มิลลิแอมป์ ตูดชาร์จเป็น Type C และเป็น Turbo Charge สามสิบสาม วัตต์ แถมหัวชาร์จ แถมสายชาร์จให้ถ้าซื้อในคลิปนี้นะครับ แล้วก็แถมซองให้ด้วย ใครมองหาโทรศัพท์มือถือสเปคแบบนี้ กดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างก่อนที่สินค้าจะหมดซะก่อน ใช้ดีปลอดภัย รับประกันยาวๆ หนึ่ง ปีเต็มจากแบรนด์เสี่ยวมี่ สามารถลงแอปธนาคารได้ เครื่องศูนย์ไทยปลอดภัยไว้ใจได้ จัดไปครับ คุณหนึ่งคัดไม่เรียบร้อยแล้วครับ